สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ เร่งให้กระทรวงการคลังนำรายชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ผ่านรายชื่อในการคัดเลือกแล้วนะครับ เข้าสู่ครม.เพื่อทำการอนุมัติให้เป็นไปตามกำหนด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าตอนนี้กระทรวงการคลังอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับ และเร่งดำเนินการเพื่อนำ รายชื่อเข้าสู่ครม.หรือไม่นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ โฆษกรัฐบาลก็แถลงข่าวในการประชุมว่าขอให้กระทรวงการคลังเร่ง นำจำนวนผู้ผ่านคุณสมบัติมาเตรียมขอเบิกจ่ายงบประมาณในในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากข้อที่หนึ่งก็คือหมายความว่าถ้ากระทรวงการคลังนำรายชื่อเข้าสู่ครม.ทันในอาทิตย์ที่หนึ่งและสองของเดือนนี้ก็หมายความว่าตามกำหนดเดิมถ้าผ่านครม.มาแล้วในวันที่หนึ่งมีนาคมก็ต้องมีการเบิกจ่ายงบประมาณของบัตรประชารัฐในรอบใหม่นะครับที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ และในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ประกาศผลออกมาแล้วว่าตอนนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนขึ้นนะครับโดยจะเร่งทำการตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำผลการตรวจสอบข้อมูลและรายชื่อของผู้ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเข้าสู่ครม.เพื่อทำการอนุมัติและโอนเงินเข้าสู่บัตรประชารัฐ ให้ทันในวันที่หนึ่งมีนาคมตามกำหนดเดิมนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่กระทรวงการคลังทำการตรวจสอบรายชื่อแล้วจากจำนวนกว่า สิบเก้า ล้านคนที่ลงทะเบียนรอบใหม่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ ในจำนวนนี้ก็ยังไม่ได้รวมถึงผู้ที่ ต้องทำการอุทธรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะต้องรอการยืนยันจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ทำได้แต่เพียงรอว่ากระทรวงการคลังสามารถนำรายชื่อเข้าสู่ครม.ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้หรือไม่และเข้าสู่ อาทิตย์แรกเลยหรือไม่เพราะมีส่วน ในการ โอนเงินในเดือนมีนาคมนั่นเองและมีผลกระทบต่อผู้ที่ใช้บัตรประชารัฐใบเก่าอยู่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับตามแผนผังนี้เลย ซึ่งมีส่วนคาบเกี่ยวกันในเดือนกุมภาพันธ์และก็มีนาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนของกุมภาพันธ์ ถ้ากระทรวงการคลังสามารถนำรายชื่อเข้าสู่ครม.ภายในอาทิตย์นี้นะครับหรือว่าภายในก่อนสิ้นเดือนนี้และครม.อนุมัติก่อนสิ้นเดือนก็หมายความว่าเราอาจได้ใช้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนและได้ได้เงินใช้เป็นงวดแรกในวันที่หนึ่งมีนาคมตามกำหนดเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าผู้ที่ใช้บัตรประชารัฐใบเก่าอยู่แล้วก็จะสิ้นสุดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับและเริ่มใช้บัตรใหม่ผ่านบัตรประชาชนในเดือนมีนาคมนั่นเอง ถ้ากระทรวงการคลังนำรายชื่อเข้าสู่ครม.ช้าและเข้าประมาณต้นเดือนมีนาคมและครม.อนุมัติมาประมาณต้นเดือนมีนาคมซึ่งก็จะทำให้การยืนยันตัวตนเสร็จประมาณกลางเดือนมีนาคมและสามารถใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าได้ในเป็นเดือนแรกนั่นเองส่วนบัตรเก่านะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ใช้ได้อีกหนึ่งเดือนนะครับในเดือนมีนาคมประมาณต้นเดือนนะครับหรือไม่ก็อาจจะถูกยกเลิกไปเลยและมาใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าเป็นเดือนแรกก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับเพราะว่าทั้งนี้ก็ต้องรอกระทรวงการคลังนำรายชื่อเข้าสู่ครม.แล้วก็ให้ครม.ทำการอนุมัติมาว่าจะทำการอนุมัติมาได้เร็วเมื่อไหร่ก็สามารถ เข้าไปยืนยันตัวตนและใช้ เงินผ่านบัตรประชาชนได้เป็นเดือนแรกถ้าเท่าตามกำหนดเดิมนะครับนี่คือข้อมูลที่มาอัปเดตยืนยันกันในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ